สวัสดีครับพี่น้องป้องปายนะครับผมจุงกราแมวบองโปรโอนทุกคนนะครับผมสำหรับตอนนี้นะครับ เราก็มาอยู่กับสายซูมครับผมมาต่อครับพี่น้องในการแห่กฐิน อันนี้ฉลองครับผมฉลองนะครับ มือจะไปแห่นะครับมือพิณสายซูมครับผมพี่น้อง โอ้ เบิ่งอัสโลลีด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 ครับผม โอ้ จบพอดีเลย
เข้าทางเลยวะ สงสัยวงนี้แท้ละเฮาบ่เอิ้นเนี่ย กองยาววงนี้แท้ เออเออ
ปาด
เออ
ขออีกเนี่ยจักกระเบื้องหนึ่งโอ้ยวันท่านในทายเลย เอาอีกจักกระเบื้อง เอ้า เอ้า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  ตอนนี้อาจารย์แม็กกี้ครับผมฮะหนึ่งกระเบื้องจากอาจารย์แม็กกี้ครับผม โอ้ยเอาอีกเนี่ยจากกระเบื้องหนึ่งโอ้ยกำลังหวน
เอา200เด้อเอายังเฮ้ย
นี่ครับพี่น้อง
เฮ้ย
ฉลองกองกฐินก่อนครับ มือเฮครับ มือนี้ฉลองครับพี่น้อง โอ้ คักโคตรโอ้ยแม็กกี้คักโคตร อัจฉริยะแม็กกี้ครับผมตอนนี้ สุดยอดอาจารย์มุกฟุก ยอดจาดพาดเริ่มครับอ้าวบัดนี้เอาแดนเซอร์ครับพี่น้อง โอ้ คือคักแท้ น้องแคนดี้ครับผมฮะ พระเอกต้นวิมลชัยกับทายอยู่ครับผมพี่น้องเอาละครับเครือข่ายลำเพลินละครับพี่น้องมานี่เครือข่ายลำเพลิน OFFiCIAL ครับผมเอา อัจฉริยะ อัจฉริยะ ถูกแล้ว นี่ครับผมพี่น้องนะครับ ตอนนี้ เสียงพิณมาจากไหนก็คือจากอาจารย์ โอ้นี่กับแมนครับผมไอ้เข็มกับมนชัยนะครับ นี่ตัวจริงครับผมกระเบื้องสองกระเบื้องสองกระเบื้องสอง โอ คักคักคักพี่น้อง ม่วนม่วนม่วน จวด เอ้า ยาวไป ลีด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  นะครับ เบื้องหลังในการทำไลฟ์สดนะครับผมฮะ แมวล่าครับผมพี่น้อง นี่ครับ อุยุอายะอยู่ เอา กำลังม่วน กำลังม่วนครับพี่น้อง โอ้ อาจารย์แม็กกี้ จวดผู้เดียวเลย ครับ สายซูมครับผม จวด นี่ครับพี่น้อง โอ้ ม่วนซื่นโฮแซวครับผม มื้อนี้มื้อฉลองกฐินเด้อพี่น้องเด้อ มื้อฉลอง มื้อแห่ครับ พู้น ไอ้การใช้ไง มื้อนี้ฉลองครับ มื้อแห่
เฮ้ยอย่า เฮ้ยอย่า เฮ้ยอย่า
เฮ้ยอย่า แมวล่า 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 มาแล้ว จวดจ้าดฟาดบึ้มครับพี่น้อง อันนี้ผู้เพิ่นร่วมนำกองบุญกฐินเด้อพี่น้องเด้อ หลายปัจจัย ปัจจัยหลายอยู่ครับผม ใส่พานไว้ครับ ปาด นางรำนางฟ้อน คือฟ้อนงามแท้บัดนี้ เอา
บ่อยากว่างเลยมันม่วน บ่อยากว่างเลยมันม่วน ที่แรกมันสิว่างไปแล้ว
ม่วนแฮง อันนี้ได้เปรียบหมู่ครับพี่น้อง ไลฟ์สดเลย
แต่คือสิยอมแพ้ผู้เจ้า
เอาเปรียบหมู่ได้พี่น้อง อันนี้ไลฟ์สดแม่พี่น้อง
เอาเปรียบไง เป็นคนจ้างต่อเวลาเองนะ
จกกันเองกันวะ เอ้า แน่นอนนี่เดียว เอาละข้อที่แตก
โอ้ย
ข้อที่แตกครับ
หัวหน้าทีมลุกครับ พาพี่น้องเต้นครับ
โอ้ คักคักคัก หลอดครับ หลอดครับ เอาพี่น้องครับผมฮะ สำหรับช่วงนี้นะครับผม ม่วนๆ กันเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดนะครับผมฮะ ที่บ่ทันซื้อบัตรจองตั๋ววันที่ 19 20 นะครับ ฟ้าวๆ เด้อพี่น้องเด้อ นะครับ นางรำกับฟ้อนอยู่กองกฐินกับบุญบักใหญ่เลยครับพี่น้องนะครับ คาดว่านะครับพี่น้อง FC ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ มาร่วมกันครับผมฮะ หลายๆ นะครับผม ด้วยความฮักความแพงความสามัคคีนะครับ จากพี่น้อง FC ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับผมฮะ ช่วงนี้ขอบคุณพี่น้องหลายๆ นะครับผมฮะ ที่กดไลค์กดซับสไครบ์นะครับเด้อ เอาตอนนี้ครับผมพี่น้องนะครับ คลิปนี้ไว้เพียงส่ำนี้ก่อนก็แล้วกันนะครับผมฮะ ค่อยเจอกันคลิปหน้าก็แล้วกันเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับ
สาวน้อยยุคใหม่
ทุกคนนะครับผมฮะ ที่กำลังฟังกำลังฟ้อน อย่าลืมกดไลค์กดซับสไครบ์ให้กับช่องคนเลี้ยงช้างลำเพลิน OFFiCIAL ด้วยเด้อ เอาต่อให้จักหน่อยครับพี่น้อง เฮ้ย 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 กลองยาวครับผมพี่น้อง คณะสองคนมิวสิก แจก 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 โอ้ แจกอาจารย์นักดนตรีนะครับผม มาเลย เอา เอาละครับพี่น้องครับผม มาคลิปนี้เพียงส่ำนี้ครับผม เจอกันคลิปหน้าครับผม สำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆ จุงกระออกคุณ บ๊ายบายครับผม